คุณผู้ชมคะช่องวัน 31 ของเรานะคะกำลังจะมีซิทคอมเรื่องใหม่ค่ะ เรื่องเสือชะนีเก้งนะคะโอ้โหแค่ฟังแค่ชื่อนี้ก็รู้สึกสนุกสนานแล้ว
ครับ
แล้วก็หลาย ๆ คนได้เห็นตัวอย่างกันไปบ้างแล้วด้วยนะคะ ซึ่งก็จะออกอากาศค่ะให้ได้ชมกันทุกคืนวันอาทิตย์
ครับ
2 ทุ่ม แล้วเริ่มตอนแรกเนี่ยนะคะ วันอาทิตย์ที่ 24 กรกฎาคมนี้ รับประกันความสนุกโดยทีมเป็นต่อสนุกแน่นอน
โอ้โห วันนี้นะฮะเราก็เลยมี2นักแสดงจากซิทคอมเรื่องนี้นะครับมาพูดคุยกันก่อนนะครับแกงส้มธนทัศน์และนักแสดงหน้าใหม่น้องมะปรางอลิสาครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แหมทั้งสองคนทั้งแกงส้มแล้วก็มะปรางก็นักแสดงจากในเรื่องนี้แหละ
ครับ
ครับ
ครับผม
แต่ก่อนอื่นต้องขอถามก่อนค่ะว่าเสือชะนีเก้งเนี่ยคือเราฟังจากชื่อนะ
ฮะ
เราก็พอรู้แล้วแหละว่าหมายถึง3เพศ
ครับผม
แต่ทีนี้เนี่ย
ฮะ
3เพศนี้มีความเกี่ยวข้องกันยังไง แล้วเป็นยังไงมายังไงสำหรับเรื่องนี้คะ
เรื่องราว
คือเรื่องเสือชะนีเก้งเนี่ยเป็นเรื่องราวของเพื่อนนะครับเป็นเพื่อน3คนที่สนิทกันมากๆนะครับคือ
ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่สมัยมหาลัยเลยนะครับไล่มาเลยเสือนี่ก็คือผมใช่ไหมครับผมเป็นเสือคือเสือผู้หญิงคือตอนมหาลัยเนี่ยคือเราจะเป็นแบบว่า
ครับ
เสือ
สิ่งที่เป็น รุ่นพี่ที่รุ่นน้องให้ฉายาว่าเป็นแบบเป็นเสือเพราะจีบ
อ่า
จีบหมด
รุ่นน้องสาวๆไปหมดเลย
อ่า
อะไรอย่างนี้แล้วก็
เดี๋ยวชอบไหม character เนี้ย
เฮ้ยมันไกลตัวผมมากเลย
โอ้ยแกงส้ม
เฮ้ยจริงๆผมพูดจริงผมไม่เคยมี moment อะไรแบบนี้เท่าไหร่นะ
แต่ชอบมากที่ได้มาเล่นอันนี้
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับ
<laughs>
อ่ะต่อ
ต่อ
ฮะเสือคือผมนะครับชะนีนี่แน่นอนก็คือผู้หญิงก็ต้องมีพี่ยาย่าหญิงใช่ไหมฮะแล้วก็
ครับ
ในเรื่องเนี่ยพี่ยาย่าหญิงเนี่ยเขาเล่นเป็นเจออยเจออยเป็นผู้หญิงที่ super over และเป็นชะนีอินเตอร์มากๆนะฮะคือเรียกได้ว่าพูดอะไรเนี่ยไทยคำอังกฤษคำนะฮะ
อ่า อ่า ครับ
รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างนะฮะเฮฮาคือเขาจะเป็นคนแบบเล่นใหญ่ตลอดเวลาแล้วเขา
เล่นใหญ่
ตอนเรียนเนี่ยเขาจะคิดเสมอว่าเขาต้องซิ่วมาเป็นปีหนึ่งบ่อยๆเพราะเขาอยากเป็นเฟชชี่
อื
การเป็นเฟชชี่บ่อยๆจะได้ผู้ชายเยอะ
ม
โอ
อ๋อโอ้ตายแล้ว
ๆไม่รู้ว่าใครไปบอกแกเหมือนกันนะฮะว่าคิดแบบนี้แล้วมันดีนะฮะ คือถ้าแกอีก2 ปีนี่แกก็จะอายุเท่าอาจารย์แล้วนะฮะครับผมนะฮะก็เป็นชะนีฮะ
อ่ะเสือกับชะนีไปแล้วฮะ
อ่า
เก้งนี่ก็พี่ออฟปองศักดิ์แน่นอนนะ
ครับ
ค่ะ
ฮะซึ่งพี่ออฟปองศักดิ์เนี่ยตอนสมัยมหาลัยเนี่ย คือเป็นเพื่อนสนิทผมเลย
อืม
คือเพื่อนแบบเป็นผู้ชายเลยนะกอดคอเล่นกีตาร์จีบหญิงใต้ตึกนี้เลยนะ
ฮะ แมนแมนเหมือนกันเลย
แมนแมนมาด้วยกัน
แมนเลยนะ ชื่อชาตรี
อ๋อ
โว้
พอวันหนึ่งมาบอกความจริงกับผมว่า
ฮะ
เขาเป็นเก้ง
เออ
แล้วชื่อชีต้า
เออ
ชาตรีเป็นชีตา
เป็นชีต้าคือสลับนิดเดียวนี่เปลี่ยนหมดเลยนะจะลงจริตอะไรนี่เปลี่ยนหมดเลยนะ
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลยนะฮะแล้วก็ทีนี้มันก็เลย พอเขาบอกว่าผมว่าเขาเป็นเกย์อย่างเดียวไม่พอ
ฮะ
เขาจูบผมด้วย เดี๋ยวก่อนสองคนนี้ดูอึ้งไปเลย
จูบจริง
จูบจริงพี่
เดี๋ยวเราค่อยมาคุยเรื่องจูบจริงไม่จูบจริงเดี๋ยวมันต้องมีหลายรายละเอียดเยอะมากแน่ๆแล้วไงพอ
ครับผม
ๆแล้วคือมาอยู่ร่วม
สุดท้าย ก็
ก็
กันยังไง
มาเจอกันอีก
คือจริงๆแล้วเหมือนกับด้วยเวลาเราก็คือต้องแยกกันไปอะไรเงี้ย
ฮะ
ค่ะ
ครับแล้วมีเหตุการณ์หนึ่งคือผมก็โกรธเขาแหละผมก็โกรธพี่ออฟแหละว่าทำไมถึงหลอกกันอะไรเงี้ย
อ่า
อ่า
แล้วก็มีเรื่องราวมันก็ผ่านมาว่า เราจะเป็นต้องกลับมาอยู่คอนโดเดียวกัน
อ่า
ก็มีเพื่อน3คนเนี่ยคือพี่หญิงอยู่ห้องนึง
ครับ
ผมกับพี่ออฟก็จำเป็นจะต้องมาอยู่ร่วมกัน
นอนห้องเดียวกัน
คือเป็นผู้ชายไง
นั่นแหละเดี๋ยวมาดูว่ามันเป็นเพราะอะไรถึงกลับมาอยู่ร่วมกัน
อ๋อ
อ๋
อ่า
แล้วคิดดูว่าคนเอาว่าคนบ้า3คนนะฮะมาอยู่ด้วยกันในคอนโดเดียวกันนะฮะ
อ
ค่ะ
เออ
ยังไม่รวมเพื่อนบ้านอีกนะฮะมันจะเป็นยังไงแค่
อ่า อ่
นี่ไง
นี้ก็ปวดแล้ว
า
กำลังจะถามเลยว่ามะปรางเล่น
ครับ
ค่ะ
บทเป็นอะไรคะ
ในเรื่องเนี่ยชื่อเอิงเอยค่ะ ก็เป็นสาวข้างห้อง
อ่า
คือห้องติดกันเนี่ยแหละ
ห้องติดกับผมห้องติดกับผม
อ่า
เวลาที่เขาทำอะไร เขาจะพาใครมาที่ห้อง
อ่า
หนูก็ไม่ค่อยชอบยุ่งเท่าไหร่ก็จะฟัง
ไม่
อ๋อ
ค่อยชอบยุ่งเท่าไหร่
นี่ใช่ไหมแบบนี่ในตัวอย่างใช่ไหม
แล้วก็นี่ ระเบียง
ใช่
อยู่ที่ระเบียงคือผมเนี่ยเป็นตากล้องในเรื่องอ่ะผมชื่อตั้มผมเป็นตากล้อง
อ๋อ ครับ
ค่ะ
อ่า
ซึ่งผมก็จะรับแบบงานถ่ายแบบงานแบบว่าถ่ายสินค้าอะไรเงี้ยบางทีก็ต้องใช้นางแบบ
ฮะ
เจอผู้หญิงบ่อยอยู่แล้ว
ใช่เราก็จะแล้วบ้านเราทำคือคอนโดเราเป็นคอนโดใหญ่เงี้ยก็ทำเป็นสตูเล็กๆไว้ด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
ฮะ
ก็จะพานางแบบมา
ดีคุณ มาเก็บผ้า
ถ่าย
ไม่ได้ยินอะไรเลย
เสร็จก็ ต่อ
อ่า
แล้วคนนี้เขาก็จะได้ยินตลอด
เอารู้ทุกเรื่อง
อ
รู้ทุกเรื่อืงฟังว่าอะไรอีกแล้วเหรอ
ม เออ
คนนี้หน้าไม่ซ้ำเลย คนนี้อีกแล้วเหรอ
โอ้โห
ก็แสดงว่าก็จะทะเลาะกันนิดหน่อยไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่
ใช่คือจริงๆอ่ะคือเขาก็จะเป็นเหมือนเป็นเจ้านายผมด้วยหมายถึงว่าเขาจะจ้างผมมาไปทำงานด้วยบ่อยๆ
ใช่ คือหนูเนี่ยมีแบรนด์รองเท้าค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ก็จะเห็นนี่เป็นตากล้องก็เอ้ยไหนมาลองหน่อยสิ
อ่า
แล้วนี่ก็ถนัดเรื่องนางแบบโอเค
ซึ่งจริงๆแล้วเขาก็หึงผมแหละเวลาผู้หญิงมาเยอะๆอ่ะ
เออ
เอาอะไรมาวัด
เอ
อ๋อนะ
ต้องรอดูว่า
ต้องรอ
ต้องรอดู
คู่นี้จะน่ารักขนาดไหนนะคะ
ดู ครับผม
ครับ
แล้วสำหรับคู่อื่นๆหรือว่าคนอื่นๆเอางี้ดีกว่ามะปางขอ
อืม
ค่ะ
ถามแทรกเลย
อ่า
อย่างมะปางเนี่ยรับรู้แล้วว่าเรื่องเสือชะนีเก้งเนี่ยพี่ออฟเนี่ยเขามีการแอปแมนตอนแรกใช่ไหมแล้วสุดท้ายเขามาสาวแตกแล้วอย่างเราในชีวิตจริงอ่ะถ้าเจอผู้ชายให้เลือกเลยนะสองอย่างระหว่างอย่างเงี้ยเสือผู้หญิงที่เจอผู้หญิงเป็นไม่ได้เลย
ใช่
อ่า
กับอีกอย่างหนึ่งคือแบบแอปแมนแต่สุดท้ายมาสาวแตกใส่เราเงี้ย
แอปแมน
ให้เลือกว่าแบบชอบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
สมมติถ้าเป็นแฟนตัวเองเนี่ย
จะเป็นแฟน
เออ เจอแบบไหนช็อกน้อยกว่า
เจอแบบไหนช็อกน้อยกว่า
เจอแบบเป็นเก้งช็อกน้อยกว่า
อ๋
เหรอ
จริงเหรอ
คือเหมือนแบบเราได้เพื่อนเพิ่มอีกคนนึงอ่ะ
อ จริงเหรอ
เรามีเครื่องสำอางก็แชร์กัน
เดี๋ยวก่อนแต่คุณต้องพิจารณาเองนะว่าเขาคบกับคุณยังไงแล้วเขาถึงกลายเป็นเก้งเนี่ยคุณก็ต้องคิดนิดนึง
เออ
คือหนูก็ต้องดีใจไง
นะ คุณไปทำอะไรเขาเขาถึงเปลี่ยนความคิดได้ขนาดนั้น
อย่างน้อยเราก็ทำให้เขาค้นพบตัวเอง
อ๋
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 อโอเ
อ
อ
ค
ก็ยังเป็นเพื่อนสาวกันต่อได้
ใช่
อ๋อ
แต่ถ้าเจ้าชู้เนี่ยมันก็เป็นเพื่อนกันยากละ
ทำใจยากนิดนึง
มันจะไม่ดีแหละ
เราเข้าใจงั้นสุดท้ายเนาะถ้าจะเลิกกันคุณก็แกล้งเป็นตุ๊ดไปเลยละกัน
อุ้ย
ดูความผิดน้อยด้วย
น่าเกลียดไปไหมอ่ะ
เออ
เออ
อ่ะทีนี้เมื่อกี้คุณพูดเรื่องฉากจูบฉากเจิบอะไรเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ครับ
ขยายความนิดนึง
ก็
มันยังไงฮะ
จริงๆแล้วมันคือเหมือนเขาสารภาพว่าเขาเป็นเกย์อะไรเงี้ยครับแล้วก็
อ่า
อ่า
แค่นั้นไม่พอเขาก็บอกว่าคือเขาอะชอบผมด้วยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนผมก็อึ้งๆเนี่ยแล้วเขาก็เนี่ย
ค่ะ
อืมอืมอืม
จริงจูบจริงเห็นไหม
อุ้ย
ไม่ต้องมีมุมกล้องอะไรเลย
จูบจริง ไม่มีมุมกล้องเลย นะฮะจริงล้วนๆคือต้องใช้คำว่าผมกับพี่ออฟเนี่ยจูบกันจนชินแล้วนะฮะตั้งแต่ละครเวทีแล้วนะฮะละครเวทีก็ประมาณ
เป็นไง รสชาติเป็นไงฮะ <laughs> แต่ละครเวทีใช่ไหมฮะ
30-40 รอบแล้วนะฮะ
โอ้
ซึ่งเรื่องนี้ก็ความช็อกมันก็
เริ่มชินไหมฮะเริ่มชิน
เขาเรียกอะไรอ่ะ มันอาจจะไม่ได้ตั้ง
เดี๋ยวนี่คือเราคุยผ่านไปหลายวิมากแต่หน้าแกงส้มหน้าตั้มในเรื่องยังช็อกอยู่เลย
ฮะ ยังช็อกอยู่เลยฮะ คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าถ้าเรื่องจูบกันเนี้ยกับพี่ออฟเนี่ยคือเราไม่รู้สึกว่าเฮ้ย รังเกียจหรืออะไรไงเพราะ
อ่า
ค่ะ
เรารู้สึกว่าเฮ้ย มันเป็นการแสดงอะแล้วเราก็
อืม
ผ่านแบบเขาเรียกว่าเข้าการแสดงคือมีฉากจูบกันมาเยอะแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าในเรื่องเนี่ยเขาก็ต้องช็อกอยู่แล้วเพราะว่าเพื่อนกันมา4
อ่า
ปีพี่ลองคิดดูถ้าเพื่อนคุณเป็นผู้ชายนะ
อ่า
กอดคอจีบหญิงเลยนะแล้ววันหนึ่งเขามาจูบปากอะ
หมูช็อกนะ
รู้สึกไง
คงทำแบบเมื่อกี้นี้แหละ
คงคิดย้อนกลับไปว่าที่เรานอนด้วยกันนะ
คือ ใช่แล้วเป็น roommate กันอย่างเงี้ยคิดดูอาบน้ำด้วยกันอย่างเงี้ย
เออ
อืม
กินข้าวด้วยกันอย่างเงี้ยแล้วเก็บผ้าให้
โอ้
จากเป็นเพื่อนกันเฮ้ยมันคืออะไร
เออ
พยายามจะเป็นภรรยาหรือเปล่าหรืออะไรนะฮะมันก็จะต้องคิดไปทางนั้นไง
อ่
เออ
นี่
า
ยังบุญนะครับนี่แค่ต่อยนะครับผมเป็นเรื่องจริงที่อาจจะลง ท่าล่างได้เลยนะฮะ
อาจจะมีมากกว่านั้น
มาจะมีมากกว่านั้นนะฮะ
เออคือถ้าเรารู้แต่แรกก็ไม่เป็นไรแต่นี่เพิ่งมาแบบว่าแอปแล้วมาบอกเรา
เออ อ่า
ถูกต้องครับผม
ทีหลังใช่ไหมทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าทั้ง3คนนี้คือเคยเจอกันมาก่อนแล้วในวันสละโสดกับ
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
โสดเก่าๆถูกไหม แล้วความสัมพันธ์ตอนนี้พอมาเจอกันปั๊บมีอะไรจะต้องปรับจูนกันอีกไหมหรือว่าสามารถโอ้โหแบบ5
อืม
4 3 2เราก็คลิกกันได้เลย
คือจริงๆมันต้องมาปรับในเรื่องของจังหวะมากกว่าเพราะอย่างตอนเราเล่นละครเวทีมันก็เป็นจังหวะอีกแบบนึงแล้วก็อันนั้นเนี่ยบทมันค่อนข้างจะแบบ
ครับ
fix พอสมควรเพราะเป็นละครเวทีใช่ไหมมันต้องเหมือนกันทุกรอบถูกไหมเรื่องของสคริปต์เรื่องของอะไรแต่ว่าพอเป็น
อืม
ซิทคอมเนี่ย
ฮะ
บทเขามาลายอย่างนี้แล้วผู้กำกับเขาจะอยากได้มุกสดจากเราด้วย
อ๋อ
อืม
แล้ว
แล้วก็ต้องเติมเข้าไปด้วยใช่ไหมฮะ
เราต้องเติมเข้าไปด้วยครับแล้วพอเล่นกันไปสักพักหนึ่งมันจะเริ่มรู้จังหวะของกันและกันละคราวนี้มันเริ่มมันยิ่งเล่นยิ่งมันละโดยเฉพาะคุณพี่หญิงกับพี่ออฟเนี่ยเพราะเขาจะเป็นบทที่เขาต้องแบบประชันฝีปากกันตลอดเวลาไง
อืม ครับ อ๋อ อ่า
อ่า
แกล้งกันด้วยแบบเหมือนพูดเหน็บแนมกันอะไรเงี้ยซึ่ง ดูเหมือนชีวิตจริงมากเลยสองคนนี้
<laughs> พูดเป็นธรรมชาติ
ชีวิตจริงก็ชีวิตจริงก็เหน็บแนมกันอยู่แล้วนะเข้าไปในฉากยิ่งเหน็บแนมเข้าไปใหญ่เลยนะฮะ
เออ
อ๋อ
มีเพิ่มบทไหมมีแบบใส่มุกกันเองด้นสด
ตลอดเวลาคือ บางทีเราจะต้องเล่นกันประมาณแบบ 3-4 เทปเพราะว่าเขาต้องเปลี่ยนมุมกล้องห
อ่า ครับ
ลายครั้งใช่ไหมครับไม่เคยเหมือนกันสักรอบเลยครับผมคือแบบความฮาความใหญ่ทวีคูณขึ้นมาเรื่อยๆคนตัดนี่แบบไม่รู้จะเอาเทคไหนเลยนะฮะ
คือ คนตัดนี่ลำบากเลยนะ
เออพอดีหมดไม่เหมือนกันเลย
แต่สนุกมากจริงๆครับผม
อ๋
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ
มาปาง
เจอกับสามเซียนขนาดนี้เขาต่อมุกเขาลื่นไหลกันเออ
เราเคยมีเข้าฉากพร้อมกันกับพี่ๆทั้ง3คนเลยไหมคะ
มีแล
มีแล้วค่ะ
้ว
มีถ่ายไปแล้วค่ะก็
แล้วเป็นไงบ้าง
สนุกสนานมาก คือได้สัมผัสแบบเอ้ยเขาปล่อยมุกกันจริงๆ อย่างที่บอกอะ <laughs> เฮ้ยกัดโกรธกันหรือเปล่า เกลียดกันหรือเปล่าเหน็บกันขนาด
อ๋อ
แรกๆเขาบอกว่า
นี้อะไรอย่างเงี้ย
เกลียดกันจริงหรือเปล่าพี่
โอ้เกลียดกันจริงแล้ว
ดูแบบดูเกลียดกันแม้กระทั่งชีวิตจริงบอกไม่ใช่มันเป็นการเล่นเป็นการละเล่นของเรา
เออ การละเล่น
กันเลย
เป็นการละเล่นของเรา
<laughs> การละเล่นละคร
นี่คือการแสดง
อ๋อนี่นะแต่ว่า
สนุกค่ะ
สนุกดีแต่ว่านี่ก็เป็นละครเรื่องแรกของน้องมะปราง
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้เป็นยังไงบ้างมาเล่นเรื่องแรกก็เป็นซิทคอมเลย
เออ
ก็ ตื่นเต้นมากเลยครั้งแรกที่เข้าฉากนี่แบบโหทำสมาธิอย่างเดียวเลยพอเข้าไปปุ๊บ
ครับ ฮะ
เฮ้ยแต่เขาเก่งนะ
สบาย
เพราะว่าผมรู้สึกว่าอย่างเรื่องแรกด้วยแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็มาต้องเล่นแบบเป็นแบบซิทคอมด้วยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเขาปรับตัวเร็วอะแล้วก็ตื่นเต้นหายตื่นเต้นค่อนข้างจะเร็วอะไรเงี้ยคือพอเล่นไปสัก
อ่า อืม
2-3 ซีนคือเขาแบบสบายตัวละ
เริ่มเข้าที่เข้าทาง
เล่นใช่เข้าที่เข้าทางเร็วมากจริงๆครับเก่งเหมือนกันครับ
อย่างมะปรางเนี่ยซิทคอมถือว่าเป็นเรื่องแรกเลยก็เจอซิทคอมรู้สึกว่ามันยากหรือว่ามันง่ายยังไงคะ
อืม ครับ
รู้สึกว่ามันก็ ยากนะคะสำหรับหนูใช่บางทีมันอาจจะต้องเป็นไม่ใช่แบบเป็นขายความแบบไม่ได้ฮาแบบว่าตอนนั้นนะแต่ว่า
ยากใช่ไหม ค่ะ
สิ่งที่เราพูดออกไปมันต้องแบบ มันต้องรู้สึกแบบ feel นั้นจริงๆอ่ะคือไม่ต้องแบบพยายาม
คือมันต้องจริงแต่มันขำเอง
ใช่
จะขำไม่ต้องพยายามจะขำอ่ะ
อ๋อ
ใช่คือซิทคอมถ้าเกิดเราเล่นพยายามให้มันขำมันจะไม่ขำเลยครับ
ใช่ใช่ต้อง
แต่
เออ
เป็นเหมื
มันต้องขำด้วยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะอย่างนั้นนะอย่างนั้นถึงจะสนุก
ครับ
อนขายความธรรมชาติของตัว
ครับ
อ๋
ละคร
ใช่ครับ
อน่าดูจังเลยนะฮะทีนี้หลายคนเนี่ยเห็นตัวอย่างแล้ววันนี้ก็ได้ฟังจากที่ทั้งสองคนพูดคุยแล้ว
ค่ะ
ครับ
นอกเหนือจากความสนุกความตลกแง่คิดจาก
ครับ
ซิทคอมเรื่องนี้จะได้อะไรบ้าง
โอ้เยอะมากนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าหลายๆคนก็จะตัดสินคนจากแบบ
ภายนอก
ภายนอกอย่างความเป็นเพื่อนเนี้ยคืออย่างในเรื่องเนี่ยผมกับพี่ออฟเนี่ยคือเราจะไม่ค่อยคือผมก็โกรธเขาแหละแต่
ครับ ครับ
คือเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจริงๆแล้วไม่มีอะไรสำคัญกว่า คำว่าเพื่อนหรอกถึงแม้ว่าเพื่อนคุณจะโกหกคุณเพื่อนคุณจะเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นเนี้ยอย่างบางคนแบบโกรธแบบเพื่อนกลายเป็นแบบเกย์เงี้ยผู้ชายบางคนแบบเฮ้ย
ครับ อืมอืม
เลิกคบใช่แต่ผมจะบอกเลยว่าจริงๆแล้ว
รับไม่ได้อืม
จริงๆถ้าเรามองเขาเป็นเพื่อนอะแต่เราไม่ได้มองเขาเป็นแบบเป็นเก้งหรือเป็นคนที่เปลี่ยนไปอะ
ครับ
ถ้าเขายังเป็นเพื่อนเราอะเราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ต่อให้เขาจะเป็นอะไรก็ตามเขาก็ยังหวังดีกับเราเสมอเขาก็ยังทำสิ่งดีให้เราเสมอผมว่าเงี้ยสำคัญ
อืม ครับ ครับ
มากๆในความเป็นเพื่อนซึ่งสมัยนี้บางทีเราตัดสินคนแค่แบบเฮ้ยโกหกอ่ะไม่เอาละ
อ่า
แต่ไม่พยายามจะปรับความเข้าใจกันเงี้ยผมว่าอันนี้เป็นเรื่องที่เรื่องเสือชะนีเก้งเนี่ยให้เต็มๆเลยครับ
อืม ครับ
มีรายละเอียดในเรื่องของมิตรภาพอะไรแบบ
ใช่ครับผม
อืม
นี้ด้วยนะคะเดี๋ยวให้น้องมะปรางฝากผลงานเรื่องแรกของตัวเองหน่อยค่ะลูกมา
ยังไงครับ
โอเค
เชิญเลยครับ
ตอนแรกที่
เชิญเลยครับตอนแรกผมบอกว่าเดี๋ยวก่อนช่วงนี้กำลังงงๆเพราะว่า วันเสาร์ใช่ไหมผมก็มีตอน
อ่า
4 ทุ่มนี่ไงยังงงอยู่เลย
สี่ทุ่ม
แล้วคุณตลก
วันเสาร์ผมมี4 ทุ่มรับคุณตลบแล้ววันอาทิตย์ก็จะมี2 ทุ่มแล้ว
อ่า
นะฮะเพราะฉะนั้นคุณฝากเลยครับผม
โอเคค่ะ
นะฮะ
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะซิทคอมเรื่องเสือชะนีเก้งค่ะก็เป็นเรื่องแรกของหนูเองยังไงก็ฝากดูด้วยนะคะทุกวันอาทิตย์เวลา 2 ทุ่มช่องวัน 31 ค่ะ
อ่า
เอ๊ะวะ
นะฮะ
แกงส้มฮะฝากหน่อยครับ
พี่แกงเสริมน้องหน่อย
ครับผมก็อย่างที่บอกนะฮะใครที่เอาว่าใครที่อยากจะมาดูความสนุกที่มีทั้งความแซ่บ
เออ ครับ
ทั้งความฮาทั้งความน่ารักเนี่ย
อืม
อยากให้มาดูเรื่องนี้เลยเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่านอกจากเรื่องความสนุกแล้วมันให้ความ รู้สึกของความเป็นเพื่อนจริงๆอ่ะอยากให้มาลองดูจริงๆครับเพราะว่าเรื่องนี้เราตั้งใจทำจริงๆนะครับยังไงฝากด้วยนะครับกับเสือชะนีเก้งรับรองว่าแซ่บถูกใจแน่นอนครับผม
นี่จะรอดูความหมายด้วยว่าชุดนอนไม่ได้นอนนี่มันจะเป็นยังไง
ครับ โอ้โห
วันนี้ขอบคุณสองแขกรับเชิญนะคะ
ครับผมขอบคุณนะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่
ครั
ับ
บขอบคุณนะครับ
ะ
ตอนนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาพบกับนักร้องสาวมาเท่พี่ซานินะฮะจะมาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเธอหลังโฆษณาครับ